สวัสดีค่ะ เที่ยวสบายตามสไตล์ป้าเก๋ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง วันนี้ป้าเก๋ได้มีโอกาสผ่านไปที่ Bangkok World โซนใหม่ของสวนสยาม หรือ Siam Amazing Park นั่นเอง มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเช็คอินมากมายหลายมุมเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเดินชมกันค่ะ ที่นี่ได้จำลองสถานที่สำคัญ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนของจริงมากเลย เสาชิงช้าตั้งเด่นเป็นสง่า สวยงามค่ะ เป็นจุดนัดพบที่เสาชิงช้าได้ค่ะ เดินเข้าไปในอาคารด้านในขวามือจะเป็นร้านไอศครีมวอลนะคะ นัดพบนั่งรอในแอร์เย็นๆตรงนั้นได้เลยค่ะ มีร้านอาหารรอบๆบริเวณค่ะ ในวันที่ป้าเก๋ไปนะคะ ก็จะมีนักเรียนค่ะมาทัศนศึกษากันมากมายเลย น่ารักมากเลยค่ะ สถานที่กว้างขวางแบบนี้ค่ะ มีลานจอดรถอยู่ใต้ดิน ให้จอดสะดวกสบายค่ะ ป้าเก๋ชอบสถานที่ที่นี่มากเลยค่ะ เป็นเมืองจำลองที่น่ารักมาก สีสันสดใสสวยงามค่ะ สถานที่ร่มรื่นนะคะ การตกแต่งสถานที่บ่งบอกให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของความเป็นไทยค่ะ เป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติมาเที่ยวกัน แต่เราคนไทยเองและคนที่อยู่กรุงเทพเองจะไม่ค่อยได้ไปนะคะ ที่ Bangkok World ค่ะ ได้ทำห้องประชุมสัมมนาเป็นศูนย์ประชุมที่สวยงามมากค่ะ วันนี้ป้าเก๋ก็ได้มีโอกาสเข้ามาชมห้องประชุมแต่ละห้องแต่ละห้องของที่นี่นะคะ มุมที่ป้าเก๋ชอบมากมุมนี้เลยค่ะ ห้องน้ำค่ะ ดูสิคะหรูหราอลังการ่ามากเลยค่ะ กระจกที่ถ่ายรูปออกมาได้ผอมเพรียวมากค่ะ ชอบ มุมที่เห็นไกลๆตรงนู้นค่ะ เป็นสวนน้ำแล้วก็สวนสนุกค่ะ ด้วยความตื่นตาตื่นใจของป้าเก๋ค่ะ ชอบความเป็นไทยๆค่ะ ก็เลยลงมาเดินเก็บภาพบริเวณรอบๆบรรยากาศที่สดชื่นและก็สวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรากำลังจะเดินเข้าไปที่สยามปาร์คค่ะ สัญลักษณ์หนึ่งที่เด่นเป็นสง่าก็คือม้าหมุนค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ เห็นแล้วระลึกถึงความหลังครั้งวัยเยาว์นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวสวนสยามหรือไม่เคยมานานแล้วนะคะป้าเก๋แนะนำให้มาเที่ยวเลยค่ะ ที่นี่ อากาศร่มรื่น อยู่ใกล้กรุงเทพ แล้วก็มีทุกสิ่งครบครัน ค่ะ ด้านหลังไกลๆตรงนู้นนะคะ จะเป็นสวนน้ำค่ะป้าเก๋ไม่ได้แวะเข้าไปค่ะ ด้วยเวลาหมดแล้วค่ะ ก็เก็บภาพด้านหน้าสวนน้ำมาให้ชมกันค่ะ ที่สวนสยามยังมีสวนสัตว์เล็กๆให้เด็กๆได้ชมด้วยค่ะ ตามที่ป้าเก๋แนะนำเลยค่ะ มาเที่ยวที่นี่1วันครบครันได้ทุกสิ่งค่ะ เหมาะกับครอบครัวนะคะ หรือว่าวัยรุ่นก็มาเล่นเครื่องเล่นได้สนุกค่ะ ผู้ใหญ่ก็เพลิดเพลินในการชมสิ่งสวยงามตระการตา การเดินทางมาที่สวนสยามหรือ Bangkok World ง่ายๆค่ะ อยู่ที่ถนนสวนสยามนะคะ เขตคันนายาวค่ะ ก็เปิด Google Map แล้วมาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ